เอามะพร้าวล้วนสองไส้รวมสอง
คนท้องไม่ต้อง
อ๋อไส้รวมสาม
แม่ห้างโดนจอ
สองรวมแยก
ผมยาวก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเหมือนผู้หญิงนะคะอย่ามัน สวยมากมั้งแต่ละแน่ ลูกค้าครับคนท้องลูกรองและคนพิการซื้อได้ก่อนเลยนะมองกล้องเลยครับพี่ เอากล้องไหนก่อนแล้วต้องพูดอะไรไหม อยากจะบอกร้อยเอ็ดว่าเขาดาวมันอาจจะแค่เปลี่ยนปีแต่ฉันรักคนร้อยเอ็ดคนดีไม่เคยเปลี่ยนไปค่ะ ชัยภูมิก็พูดอย่างนี้มาค่ะไล่มาตั้งแต่จันทร์ชัยภูมิเลยค่ะ
ถ่ายไหมถ่ายรูปไหมให้ป๋าถ่าย
อยุธยาด้วยอยุธยาก็พูดอย่างนี้แหละ
ถ่ายกับเขาไหม ถ่ายไหมคะ อยากถ่ายไหม ถ่ายไหมถ่ายกับเจ๊แขกไหม
อยากจองไม่จ้าจนใจเอาจริงไม่เล็กมากเลยฉันเคยผ่านอะไรมาเยอะกว่านี้อีกสงครามโลกครั้งที่สี่ เธอยังเด็กอยู่ฉันพูดไม่ได้ฉันอยากจะเล่าให้แม่เธอฟังมากเธออุดหูสิฉันจะพูดทันที พี่มีสามีแล้วกี่คนคะ ตอแหลค่ะ หน้าคือเอาจริงๆไหมพี่เราจะไม่โกหกกันแล้วเราจะไม่ดูดวงให้ได้ค่ะขออนุญาตนะคะแบมือค่ะ เส้นเศรษฐีขึ้นนะ ชะตาชีวิตก็ยาว ผัวถ้านับผัวนับตรงนี้ครับพี่ที่มันเป็นรอยหยักนะคะโอ้โห สงครามโลกครั้งที่สี่เหมือนกันนะเราเนี่ยก็ไม่เบาอยู่ แม่หนูรอเล่น สวยเนาะ
404
อ่ะพี่คนสวยก็ได้อ่ะ เอาอีแก่รอแป๊บนึงค่ะ เรียกอะไรก็ไม่ได้จะให้เรียกว่าอะไรล่ะ อุ้ยผู้ชายร้อยเอ็ดคือดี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 เกินคาดเขากินก้อยกับถุงหลอกกันใช่ไหมพรุ่งนี้คุณสั่งก้อย5 ถ้วย
405ค่ะ
ไม่กูเนี่ย แป๊บเดียวจ้ะแม่มันทานที่หนูคนเดียวแหละ
ผู้ชายร้อยเอ็ดเขากินซอย
อะไรนะ วันนี้ขออนุญาตไม่คุยกับคนตอแหลนะคะขออนุญาตแป๊บนึง กินซอยจุ ซอยจุเป็นของเหนือไม่ใช่เหรอ
สารแม่
ถามจริง ซอยจุแล้วซอยที่ปะ ให้นมเต็มเสื้อในก่อนก็แล้วกันแล้วค่อยมาคุยกันดีกว่าเราก็นมยังเล็กอยู่อ่ะก็ถือว่ายังเด็กอยู่ปะ
ซ่อนไว้ไงแม่
หยุดตอแหลเถอะค่ะ ไม่พูดเนาะเด็กอยู่
20 กว่าแล้วไม่เด็กแล้ว
ถามจริง สวัสดีครับเราเพิ่ง18เอง
ดูคนตาเรา
ตอแหลมาตอแหลกลับไม่โก เจอกันเบียร์พร้อมพงหน้าห้านวันนี้ไปไหมแม่
เบียร์อะไร
พร้อมพง
มี ยุใส่
เบียร์ไง
407ค่ะ 408 409ค่ะ
เนี่ยนี่เหรอร้องเพลงเนี้ย